สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ สวัสดีช่วงบ่ายๆนะคะ วันนี้นกก็มีข่าวสารมาแจ้งนะคะ เป็นจาก YouTube ไลฟ์สดนะคะ ของพี่ธนันชีวสุดนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ธนันด้วยนะคะ เดี๋ยวนกจะเอาเป็นบางช่วงบางตอนนะคะ เอามาให้พี่ๆ เอฟ ซี ฟังนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
เออ นั่นแหละ คุณพัฒพัฒพัฒพัทาวี ไปดูคลิปผมจะรู้เลยว่าอีช้างน้ำอ่ะ มันเป็นคนยังไง ผมเป๊ะเพราะเรื่อง เพราะเรื่องพวกเนี้ย ผมช่างแสนรู้ หน้าหื่นหื่นอย่างผมน่ะแสนรู้ ก็ดื่มชามาที่พีชเราจะได้บอกมันว่าให้อีช้างน้ำมันดื่มบ้าง มันจะได้ลดความกำหนัดลงไปบ้าง มันดีต่อสุขภาพ ความกำหนัดมันจะได้เบาลง อย่าไปดื่มแต่มะพร้าว กินมะพร้าวแล้วกำหนัดเยอะ มโนไปหมด คนนั้นกลิ่นนี้ คนนู้นกลิ่นนั้นอู้มีคนบอกผมกลิ่นสตรอเบอรี่ ใครเนาะคุณแววดูทุกวันจ้า สวัสดีครับ คุณประนอมกดให้แล้วจ้า สวัสดีครับ นายนุพงศ์นายนุเป็นคุณสมยง กดให้แล้วค่ะคุณธนัน คุณคอน เอาให้เนื้อหลุดออกจากกระดูกเลยค่ะคุณนัน <laughs> แค่นี้มันก็นอนไม่หลับแล้ว ผมบอกไว้เลยนะ คนที่มาด่าว่าผมเนี่ย มันว่ามึงมาอีกร้อยคอมเมนต์อ่ะ มันกูก็ไม่เห็นแล้ว เพราะกูกดหัวมึงไว้เนี่ยไม่ให้มึงขยื่นขยื่นออกจากคอมเมนต์เนี่ยมึงก็มึงก็เสร็จกูแล้ว คุณชัยโยบอกพวกนี้ผมตามมันเช่นกันชีวิตมันมันไม่ทำอะไรเที่ยวปั่นกันทุกวันใช่ คุณสมพิษสวัสดีครับ ผมพูดถูกไหมเพื่อน มึงจะมาเตือนกูน่ะ มึงจะมาเตือนกูอ่ะ มึงไปเตือนเพื่อนมึงก่อน เฮ้ย พี่ช้างน้ำเว้ย พี่ๆเราว่าเราอย่าไปยุ่งกับไอ้ชัยพลเลย อ่าขอโทษนะครับลุงพลขอพูดภาษาพวกมัน เราอย่าไปยุ่งกับมันเลย เราไปทำอย่างอื่นดีกว่า เราไปทำคอนเทนต์เที่ยวเออ พี่ช้างน้ำไปหั่นผักตรงไหนก็เอาไปถ่าย เดี๋ยวพวกหนูก็จะตามดูหนูเป็น เอฟ ซี เราไปยุ่งกับมันก็เปล่าประโยชน์ มันต้องไปเตือนพวกมึงก่อน เนี่ยอยู่มอนิเตอร์อยู่เนี่ย ไปเตือนพวกมึงก่อน กูว่าจะไม่ขึ้นไม่อะไรแล้วเนี่ยกูจะมาคุยกับ เอฟ ซี สนุกสนุกจะให้ความรู้บ้าง เดี๋ยวจะคุยเรื่องยาอายุวัฒนะสำหรับผู้ชาย รอฟัง ยาอายุวัฒนะ โดไม่รู้ล้มอ่าอันนี้เลยพูดเลย <laughs> อุ้ยไม่ใช่เรื่องใต้เตียงแต่ว่า มันไอเรื่องเรื่องบนนั้นอะเรื่องเรื่องเรื่องบนเตียงเรื่องอะไรอะสุขภาพเราดี เรื่องบนเตียงมันก็ทำได้ มันข้อดีลุงพลคือมีเสน่ห์ก็ไปเขามีเห็นเยอะแยะ อ่ามีคนขึ้นมาเยอะแยะ ไม่ต้องไปตอบโต้มันหรอกเพื่อนก็คือมันยังไงอ่ะ มันขึ้นมาให้เราป่วนเออให้ไปอ่านคอมเมนต์มัน แค่นั้นแหละนี่พูดดีที่สุดแล้วนะไม่เคยพูดดีกับใครเลยนะบอกไว้ก่อน คุณนี่เรียกคุณเลยนะทุกทุกคุณเรียกไอ้เรียกมึงเลยอ่ะคุณเนี่ยเพราะคุณพูดขึ้นมาไม่มีอะไรมาก ผมพูดผมไม่ต้องไปอธิบายคุณหรอกไม่มีความจำเป็นเลยที่ต้องอธิบายให้คุณฟังนะ ผมบอกว่าถ้าถ้าคุณไม่ชอบเนี่ย ถ้าคุณไม่ชอบเนี่ย คุณคุณก็ไม่ต้องมามาเป็น เอฟ ซี ลุงพลหรือคุณก็ไม่ต้องไปอะไรกับเขาแค่นั้นเองคุณอเล็ก อ่าก็มีแต่คนพูดก็อย่าไปฟังเขาสิครับคุณอเล็กไอ้คุณอเล็กเนี่ยผมเดี๋ยวเดี๋ยวซวยเดี๋ยวซวยแล้วเนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะผมก็อ่าเข้าใจก็มีแต่คนพูดเรื่องไม่ดีฉันอยากฟังเรื่องดีๆของลุงพลบ้างอืม ขอประทานโทษคุณอเล็กผมโทษจริงๆนะผมเกือบฟาดคุณไปแล้วนะเนี่ย คุณก็ต้องพิมพ์มาแบบนี้ เออแอคทนัน เรามาทำคอนเทนต์เรื่อง ความความดีของลุงพลบ้างดีกว่าเนาะมีแต่คนว่าเรื่องลุงพลไม่ดีอ่าคุณมาพูดซะผมเอ้ย อันนี้มันฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าวะผมยิ่งระแวงอยู่นะบอกไว้ก่อนนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไว้ไว้ว่างๆเราค่อยมาคุยเรื่องความดีของลุงก็มีเยอะแยะ ความดีของลุงเนี่ยอเล็ก เอาง่ายๆอเล็กไปดูใน ช่องอาจารย์เสนน่ะ ช่องอาจารย์เสนมีคลิปอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าลุงอ่ะลุงคือเหมือนกับ ต้นโพต้นใบผมแบบเสมือนนะกิ่งแผ่กิ่งก้านสาขา ให้เรา ยูทูบเบอร์ ทุกคนอ่ะ ได้เก็บเกี่ยว ได้ขายของทุกคนที่ขายของบ้านลุงอะไรลุงเนี่ยก็คือมัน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 ก็เป็นส่วนหนึ่งความดีของลุงใช่ป่ะ ไอ้คนที่มาพูดไม่ดีเนี่ย มันก็หาเรื่องที่ที่จะมาว่านะคุณอเล็ก เราก็อย่าไปฟังไอ้สิ่งไม่ดีผมก็ไม่เคยฟังนะมันเสนียดหู ถ้าเราศรัทธาแล้วเราเชื่อมั่นเนี่ยว่าลุงเขาดีจริงอ่ะเราก็ต้องเชื่อว่าเขาดี เขาดีตรงไหนเขาดีตรงที่ว่า มีคนรักเยอะก็ได้เขาอาจจะดีตรงนั้นเขาดีตรงที่ว่าเขามีคนมีน้ำอดน้ำทนเราก็พูดได้เขาดีตรงที่ว่า เขาก็ไม่เคยตอบโต้ใครไปด่าเขาว่าเนรคงเนรคุณเขาก็ไม่เคยพูดสักคำหนึ่งทั้งๆที่มาตักตวงผลประโยชน์จากเขา มันก็พูดได้เยอะหมดคำพูด คำพูดดีๆเหล่านี้ มันไม่สามารถที่จะพูดออกมาได้เยอะแยะ แต่ผมสามารถพูดได้เยอะหมดเยอะแยะเลยลุงเขาดีนะเขาเป็นคนมีความน้ำอดน้ำทนรักครอบครัวเห็นไหม เคยคุณอเล็กเคยเห็นลุงดื่มเหล้าดื่มยาไหมเออ เคยเห็นผู้ชายคนไหนที่ไปทำบุญทำทานแบบนี้ไหม <laughs> เกือบแล้วคุณคุณอเล็กขอโทษด้วย คุณอเล็กเคยเห็นผู้ชายผู้ชายดีๆแบบนี้ไหมไม่ดื่มเหล้า เคยเห็นไหม ผมคนหนึ่งอ่ะ เป็นคนที่เลิกดื่มไปแล้วแล้วก็ไม่ดื่ม ที่ผมอยู่กับแม่บ้านผมได้ทุกวันเนี้ยก็เพราะเรื่องมันเนี้ยผมไม่ดูดบุหรี่แล้วก็ไม่ดื่มเหล้า ผมไม่รวยแต่ผมก็ ไม่เคยเป็นคนเลวในสายตาของเขาของของพ่อแม่เขา ก็เหมือนกันผู้หายากนะคุณอเล็กผู้ชายที่ไม่ดื่มอายุประมาณสี่สิบเนี่ยแล้วไม่ดื่มเนี่ย ไม่เที่ยวเกเรไม่ดื่ม แค่เนี้ยไปหาเถอะร้อยทั้งร้อยหายากครับเอาแค่ตรงนี้ก่อน ตรงอื่นเราไม่ต้องไปพูดถึงอะมันมีอีกเยอะถ้าจะให้พูดอะ ใช่ใช่ใช่ถ้าผมอะเข้าใจคุณอเล็กผิดเกือบแล้วอะดีนะเบรกทันดีนะคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยแบบอ่านแล้วเอ้ยมันไม่ใช่นี่หว่าเพราะคุณคุณชื่อคุณอเล็กอยู่นะ เอาง่ายๆเอาง่ายๆคุณอเล็กอ่าอธิบายให้เพื่อนฟัง ผมไม่มองเยอะทำไมผม ผมถึงได้ มาเจอมาเจอกับลุงพล ผมถึงได้มาเจอมาเจอกับลุงพล ลุงพล มีอะไรที่คล้ายๆผม ลุงพลเกิดวันอังคารวันเดียวกับผม ลุงพลเป็นคนแบบผมก็คือคนพูดตรงพูดจริงพูดหนักหน่วง ผมเนี่ยเวลาผมโมโหผมก็พูดเหมือนลุงพลเลย ผมขึ้นมาตัวหนึ่งอีหมาอีรักหมาน่ะอีปี้กับหมาน่ะมันขึ้นมาเห็นปะ ถ้าโมโหแล้วผมก็จะพูดแบบลุงพลนี่คือคนลักษณะเดียวกัน ลุงพลไม่ดื่มเหล้าไม่ดูดบุหรี่เป็นคนแบบเดียวกับผมเลยผมไม่ดูดบุหรี่ไม่ดื่มเหล้า อ่า เพื่อนเพื่อน พี่ๆที่มีสามี เพื่อนเพื่อนพี่พี่พี่สามีเพื่อนดื่มไหม ส่วนใหญ่ร้อยละแปดสิบดื่มหมด คู่เขยกับผมเนี่ยอายุเท่ากันเป๊ะเลย ตายไปแล้ว ตายไปเมื่อปีก่อนเนี่ยสองปีก่อนเนี่ย ตับแข็งดื่มเหล้า ผมไม่ดื่ม ผมดื่มได้ไหมดื่มได้ ผมไม่ทำงานมาเนี่ย ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการเนี่ยไปที่ไหนปีใหม่เนี่ยให้เหล้ามาวางไว้เต็มเลยเพื่อน ไม่ชอบกินก็วางอยู่อย่างนั้นอ่ะขนไปให้ พี่พี่แฟน พี่แฟนเป็นผู้หญิงอ่ะกระดกแบบน้ำชาเลยเพื่อนปกกอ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 กอย่างนี้เลย
โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นบางช่วงบางตอนเนาะที่ อ่าที่พี่ธนันนะคะ พูดในไลฟ์สดนะคะ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ ของไลฟ์สดของช่อง YouTube ธนัน จีอ่าชีวสุดนะคะน่าจะออกว่าชีตลอดโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะ ที่สำคัญก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาเลยนะคะว่าแสดงอ่าคิดเห็นกันอย่างไรนะคะกับอ่าที่ ประเด็นทุกวันนี้ที่ลุงพลเจออยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้นกก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ